สวัสดีค่ะ เพชรสมรทีวียินดีต้อนรับค่ะ ดูป้าแตนทานข้าวนะคะ
คนอยากอยากตายเนี่ยอยากบ่ได้กินเนาะอยาก
ช่วงปากกล้องเมนูไปเอาใบพลูก่อน
อ่าไหน
ลืม
มา
สมัครแล้วไม่ได้ออก
เอาเตะแก้วน้ำเขา
งั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะออกออกค่ะทุกคน
อืม
สมัครออกออก
อ่านแบบง่ายๆเออนั่นละสมัครนั่นละ
แกบอกอาจารย์เขาคลิป
แต่ถ้าเบิ่งเด้อวัยรุ่นเขาคอมเมนต์ตอนแรกเนี่ย
อาจารย์เขาคลิปเมื่อกี้นี่ที่แรกงานเบังดูมันท่าแปลงแม่มันที่แรกเฮ้ยนั่นคือท่าแปลงมากว่ะตามบอกหลอกอยู่เออไฟซองเลย
พี่ลิน
เบิ่งออกออก
พี่ลินบอกว่าลืมที่ชาร์จอะไร มันจะไปออกออกไหมตอนแรง
ออกออกออกแล้ว
ออกออกแล้วอันนั้น
เรื่องเรื่องอย่างน้อยได้ยินแต่ว่าแง่ไข่มด
ลุงพันมาแม่
ครับสามเหลี่ยมมันออกออกนี่
ขอบคุณหลายไอ้ผมเรียบร้อยแล้ว ผมเอาเช็คบิลก่อนหมู่เลย โอ้ยบอกเลยอ่าสำหรับ
พี่ชัยมาดูนี่
ไปแง่ไข่มดแดงไปแง่มองใดนะครับถ้ามดแดงกัดส่งกัดผมบอกว่ายังไง
บ่ได้ซูม
เออหันใส่กันจะมา
บ่ได้ซูม
โอ้ย
แค่ให้เบิ่งซื้อๆนี่ไม่ได้ซูมนี่
โอ้ยพอเลยเห็นว่าก็ได้
สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์ไทยนะคะไวรัสมาอีกแล้วค่ะ
ตาไม่ได้
ซุ่มเอาจะจ้อนะ
แท้ค่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ซูมจังหน่อยได้
คุณแท้แต่เพื่อน
กูน่า
บ่ได้ซูมจังหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้ซุ่มจังหน่อยซุ่มหลายอันบ่
เงินนะเจ้านี่ก็ได้กัน
เราจะพาไปมันครบแปดนาทีก่อนโอ้
เอาไปใส่มามื้อนี้
นะชาแนลเนี่ย
เออสองวันที่หายไปไปไหนมาครับ
คอนเทนต์การกิน
มีภารกิจอยู่หน่อย
ภารกิจอีกแล้ว
รถยังเนี่ยนะหลายแนวอยู่ไอ้ายเอ้ยตามเรื่องตามเล่าอะไร
มื้อนี้ก็ไปไสซั่น
ลงเพลงจวดไปจ้ะ
แม่นบ่
หนูหนูยายอีหยังพ่อใหญ่นะหนู
หึ
อันนางนางร้าย
หมูเช้า รดน้ำต้นไม้
ชื่อเพิ่น
รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยก็มาเอาหลอดไฟลงหลอดไฟลงเสียภารกิจหัน
ก็ว่าอยู่ก็สิเรียนไปเปิด สายไฟบ่บ่
บ่เห็นบ่เออก็ประมาณ
ตัวไหวเห็น
ก็เกือบเที่ยงนะเลยมีภารกิจอยู่หน่อยนึงก็เลยไปภารกิจแน่
เหมือนไหวเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยพอดีทางคุณลุงเพิ่นว่าเออเอาลูกมาใส่เขาเอิ้นแผ่นเป็นกระเบื้อง
นี่นะคะ
นั่นแหละ
เราคำสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวโยกขึ้นเองเบิดบ่น่ะเจ้าเก่ง
หม่อมศรีรัตนสวัสดีค่ะ
ก็ชี้ย่องแน่กันว่าตามน้ำเนาะ
โอ้ยวันนี้ทางพี่น้องมาอยู่บนเฮาแล้ว
นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ว่าไปหาออกออกซะดอก
วันนี้เป็นเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับมาแล้วเดินทาง
นี่นะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ใช้เวลาอยู่พอสมควรเติบยังมาทำค่ำมาค่ำไม่ค่ำอยู่นี้อยู่หน้าคุณย่าอาชีพเห็นเดือนอยู่เดือนขึ้นโอ้ยได้การเลยวันนี้สิบห้าค่ำเลย
ไปไปซื้อเนื้อมื้อนี้ไปซื้อเนื้อสี่คนไปซื้อเนื้อ เตา
เนื้อโลนึงหาที่สี่คนเนื้อสองโลนะ
เอาคนละถุงเด้บอกมีเนื้อแห้ง
ครับผม
ได้ข้าวกินดอกขาวบาทนี่นะเจ้า
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ
อันนี้น่ะแบบ
โอ้ผมย่านงูเลยคุณป้าเห็นงูแวบๆเมื่อกี้รถ
นั่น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 
เฮ้ยโอ้ยสร้างว้าอยู่ก็ได้
งูมา
มีงูครับผม
คนนุ่งพ่อมาเขาบ้าน
ตอนไหน
เขาเป็นภาพแบบนั้นหนาเขากัน
เขาไปยังมือใด
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ลุงทานข้าวเสร็จแล้วนะคะป้าแตนมาทีหลังเนาะป้าแตนมาทานทีหลังนะคะ
แต่ยูทูบเบอร์หันหน้าเถียงกัน
มือละคูมือละคูบ่
เอาพี่ให้มันออกกับไผ่มาเนี่ยไอ้นู่มันต้องกับพี่ชัย
ก็แต่ว่าจบไงมันคงแพ้ผมชนะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วพี่เน่งกับไผ่พี่เน่งสู้เขาสิ
ตั้งพ่อพ่อหรือมั้ง
โอ้ยพี่เน่งย้อนเพจตั้งแต่เดี๋ยวนี้
สังคมนี่ต้องมีแนวกระตุ้นจักขวดหนึ่งรับรองมาฟังมาทันแต่ละหามมาอยู่ความ
ไม่ได้ตรงนี้จากวันยกแขก
แค่ปะนั่นบอก
มันไม่แก้วถูกใจคือหรอกบอกว่าจับแก้วหัวโขกแก้วหัว
ลุงก็คงจะดูโทรศัพท์นะคะ ส่วนป้าแตนทานข้าวเนาะ เป็นบรรยากาศบรรยากาศยามแรง ไม่มีใครถูกหวยนะคะ ไม่ไม่ได้เลี้ยงหวยนะคะ คุณนาทีเลี้ยง คุณนาทีเลี้ยงข้าวเย็นค่ะ ไม่มีใครถูกรางวัล คุณนาทีเลี้ยงข้าวเย็นนะคะ ซื้อหมูซื้อหอยมา แล้วทำหมูย่าง ก็หอยจิ้มน้ำพริกแจ่วนะคะ
เขาบอกมากเลยเด้อ
บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะค่ำคืนนี้ค่ะ เก็บหลอดไฟแล้วอ่าเดี๋ยวรอใส่โซลาร์เซลล์นะคะอ่าองค์ปู่มองไม่เห็นเลย
ให้เฮ็ดมองผูกเปพ่อมาต่อยว่าเฮ็ดเลยแม่ญาติเป็นมาพักคน
ตามเราใครเรามันง่าย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมดันเพชรสมรทีวีหน่อยนะคะ เพชรสมรทีวีค่ะ เพชรสมรทีวี